สวัสดีครับทุกท่านเลฟจีช่องวิถีไทย p.channel นะครับแนวทางเกษตรลดต้นทุนประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเรานะครับในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะพาทุกท่านนะครับมาทำน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ช่วงหน้าฝนแล้วครับทุกท่านหรือหลายๆท่านนะครับส่วนมากจะปลูกพืชผักไว้รับประทานนะครับแต่บางท่านถ้าเหลือก็นำไปขายนะครับเพื่อเพิ่มรายได้ให้ครัวเรือนนะครับในวันนี้นะครับทางช่องวิถีไทย p.channel จะพาทุกท่านนะครับมาทำน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชกันนะครับสิ่งนี้นะครับช่วยในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ทุกชนิดเลยครับทุกบ้านมีใช้กันแน่นอนและเราใช้กันอยู่เป็นประจำเลยครับยาสีฟันที่มีส่วนผสมของสมุนไพรนะครับช่วยในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้นะครับเพราะว่าสมุนไพรที่อยู่ในยาสีฟันแบบนี้นะครับใช้ไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้มีส่วนผสมของมิ้นเกลือทั้งสองอย่างแค่นี้นะครับก็เพียงพอแล้วครับในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับเดี๋ยวตามมาดูสูตรยาสีฟันนะครับไล่กำจัดแมลงศัตรูพืชได้ทำอย่างไรนะครับและใช้อย่างไรตามมาดูกันเลยครับ ส่วนผสมในการทำน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชในวันนี้ส่วนที่หนึ่งนะครับหรือตัวที่หนึ่งเราจะมาใช้เป็นยาสีฟันที่มีสมุนไพรนะครับบ้านใครมียี่ห้อไหนนะครับก็ใช้ได้หมดนะครับในวันนี้นะครับเราจะมาใช้สมุนไพรตัวนี้นะครับและส่วนผสมตัวที่สองนะครับเราจะมาใช้เป็นสารจับใบคือน้ำยาล้างจานนะครับสารจับใบอย่างน้ำยาล้างจานนะครับนอกจากจะเป็นสารจับใบได้แล้วอย่างไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ดีเช่นกันเลยครับและส่วนผสมตัวที่สามนะครับคือน้ำเปล่าจำนวนหนึ่งลิตรส่วนผสมสูตรนี้นะครับเราไม่ต้องฟิกมากนะครับถ้าเรามีสวนใหญ่ๆเราก็เพิ่มส่วนผสมลงไปได้นะครับและส่วนผสมสูตรนี้นะครับเราใช้เป็นถังฉีดพ่นซึ่งเป็นกระป๋องป๊อกกี้แบบนี้ก็ได้ครับหรือถ้าใครมีสวนใหญ่ๆนะครับใช้เป็นถังฉีดพ่นก็จะดีมากเลยครับการใช้ยาสีฟันที่มีสมุนไพรนะครับผสมอยู่ในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชเราจะใช้แค่นี้ก็พอนะครับเพียงหนึ่งข้อนิ้วนะครับ นี่ครับแค่นี้ก็พอครับใส่ลงไปรวมกับน้ำเปล่าจำนวนหนึ่งลิตรกันเลยครับ ส่วนผสมตัวที่สองคือสารจับใบเรามาใช้เป็นน้ำยาล้างจานนะครับประมาณหนึ่งช้อนชาครับ แล้วเราเขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีหนึ่งครับ ก่อนจะนำไปไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชกันนะครับ และวิธีใช้ใช้อย่างไรตามมาดูกันอีกทีหนึ่งครับ การปลูกต้นพืชใครบอกว่าไม่มีแมลงศัตรูพืชมารบกวนไม่จริงแน่นอนครับเพราะว่าถ้าเราปลูกต้นพืชเมื่อใดนะครับมีแมลงศัตรูพืชหลายๆชนิดนะครับมารบกวนต้นพืชเราแน่นอนครับในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จึงมาแนะนำสูตรในการทำน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชจากยาสีฟันที่มีสมุนไพรผสมอยู่นะครับเราฉีดพ่นนะครับตอนช่วงเย็นถึงพลบค่ำและใช้ทุกๆ สองถึงสาม วันนะครับในระหว่างที่ต้นพืชงามๆแบบนี้นะครับจะไม่มีแมลงศัตรูพืชชนิดไหนมากวนเลยครับและคลิปนี้นะครับถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับนี่ครับถ้าเราใช้เป็นประจำนะครับต้นพืชเราจะงามได้แบบนี้และไม่มีแมลงศัตรูพืชมารบกวนเลยครับ การปลูกต้นพืชนะครับถ้าเราอยากให้ต้นพืชงามได้แบบนี้นะครับเราจะต้องบำรุงและใส่ปุ๋ยอยู่เป็นประจำนะครับแต่แมลงศัตรูพืชก็จ้องนะครับจะมาทำลายต้นพืชที่เราปลูกนะครับถ้าเราควบคุมหรือป้องกันไว้ครับแมลงศัตรูพืชจะไม่มาทำลายต้นพืชนะครับในวันนี้นะครับทางช่องวิถีไทย p.channel จึงมาแนะนำสูตรน้ำยาสูตรนี้นะครับจากยาสีฟันที่มีสมุนไพรผสมอยู่นะครับนอกจากจะไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้แล้วยังป้องกันมดแมลงศัตรูพืชได้ดีเช่นกันเลยครับและผมว่าท่านนะครับจะได้รับประโยชน์นะครับจากสูตรน้ำยาสูตรนี้นำไปป้องกันไล่กำจัดแมลงศัตรูพืชที่ต้นพืชของเรานะครับเราปลูกไว้เราก็อยากเก็บผลผลิตนะครับแต่แมลงศัตรูพืชจ้องจะมาทำลายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราปลูกแล้วเราจะต้องทำน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชมาใช้นะครับ หลายคนถามกันมาว่าสูตรน้ำยาที่ผมทำในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชหลายๆสูตรนะครับใช้ได้กับพืชที่มีดอกแบบนี้ได้หรือเปล่าครับใช้ได้เลยครับ และฉีดพ่นได้บ่อยๆเลยครับไม่ทำลายต้นพืชนะครับ การปลูกต้นพืชเมื่อเราปลูกแล้วแมลงศัตรูพืชส่วนมากจะเข้าทำลายนะครับอย่างต้นพริกทุกท่านลองสังเกตดูได้ครับต้นพริกที่ว่าเผ็ดนะครับยังมีแมลงศัตรูพืชมารบกวนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราป้องกันและกำจัดได้ด้วยน้ำยาสูตรนี้กันเลยครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำนะครับอย่างคลิปนี้ ผมนำยาสีฟันนะครับ ที่มีสมุนไพรผสมอยู่นะครับนำมาไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชให้ทุกท่านได้ดูนะครับ และนำไปใช้ภายในครัวเรือนของเรานะครับ เราจะได้ประหยัดรายจ่ายและลดต้นทุนนะครับ